คินอันยูเกนอาเซียน 2023 มอบรางวัล Innovation Award แก่ภาคธุรกิจในการจัดแสดงผลิตภัณฑ์และบริการในอุตสาหกรรมทารกและเด็ก ที่ได้รับการสนับสนุนจากพันธมิตร ภาครัฐและเอกชน นายปราคาสรามาจิต ผู้จัดการทั่วไปโคโลนเมเซ่ ประเทศสิงคโปร์ เปิดเผยถึงการจัดงานคินอันยูเกนอาเซียน 2023 ซึ่งเป็นการพบปะกันระหว่างกลุ่มอุตสาหกรรมสินค้าทารกและเด็ก โดยมีการมอบรางวัลรวม 7 ประเภท เพื่อยกย่องผลงานอันโดดเด่น และการพัฒนาเทรนด์สินค้า สำหรับผู้ชนะรางวัลประเภท World of Kids Care หมวดหมู่ Baby Hygiene and Care ผลิตภัณฑ์ออร์แกนิก ครีมลดผิวแห้ง ผดผื่นออร์แกนิก เนื้อครีมเข้มข้น ซึมซับเข้าสู่ชั้นผิวง่าย ผสานคุณค่าสารสกัดจากพืชธรรมชาติ นวัตกรรม Defensil Plus ผสาน 3 พลัง Blackcurrant Seed Oil Sunflower Oil Balloon Wine Extract และ Omega Plus โดยนางอุไรวรรณบุญนาค นายกสมาคมอุตสาหกรรมของเล่นไทย เป็นผู้มอบรางวัล
ก็ต้องยอมรับว่าคุณภาพของสินค้าเรามีเรื่องของสิ่งแวดล้อมเข้ามาช่วย มีเรื่องของความยั่งยืน แล้วก็เป็นอะไรที่เด็กๆจะได้ประโยชน์เพื่อเป็นผู้ผลิตคนไทยที่สามารถทำสินค้าได้สวยแล้วก็มีคุณสมบัติที่ดีมาก ปลอดภัยเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนะคะ อันนี้ยอมรับเลยว่าไทยเราเก่งขึ้นมาก แล้วก็สินค้าที่นำเข้า บางชิ้นเนี่ยเราอาจจะไม่ได้ทำได้ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องนำเข้ามานะคะ
ก็มีความรู้สึกดีใจแล้วก็ภูมิใจค่ะ ที่แบรนด์ของเรา Baby Pearl Organic นะคะ ได้มีส่วนได้รับการคัดเลือกให้เป็น Most Innovative Award นะคะ ของกลุ่มสกินแคร์ของเด็กค่ะ